หมวกกันน็อกสุดเท่จาก เอ็น เอช เค มาพร้อมชิวใสแว่น สอง ชั้น ป้องกัน ยู วี และรอยขีดข่วน วัสดุเปลือกหมวก เอ บี เอส แข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยม และระบบล็อกสไตล์นักแข่ง ดี ดี Ring มาตรฐานระดับอินเตอร์รองรับการติดตั้งบลูทูธด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ด้านล่าง รับฟรีเสื้อพร้อมกระเป๋า
สวัสดีครับผมพบกับผมแอดมินปูนะครับในรายการ Always United วันนี้นะครับผมรับหน้าที่มาช่วยพี่อ๋องนะครับนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับปีศาจแดงของพวกเรา เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะครับยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ อยากให้เราพูดถึงนักเตะคนไหนประเด็นเรื่องอะไรพิมพ์บอกได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับฝากกดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของแมนยูสู้ตายทั้ง YouTube Facebook TikTok Twitter และ Instagram ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างขอบคุณครับ พร้อมหยุดทุกกองหน้า นักสู้ผู้ไม่เคยยอมใคร ลิซานโด มาร์ติเนซ ลิซานโด มาร์ติเนซในวัยเด็กเป็นเด็กที่เงียบๆและขี้อายครับเขาเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยมากนักและอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอาร์เจนตินาซึ่งห่างจากเมืองหลวงอย่างบัวโนสไอเรสโดยประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ก่อนที่จะได้เข้าเรียนโรงเรียนสอนฟุตบอลในแถวๆบ้านของเขาเองและเริ่มลับคมพัฒนาฝีเท้าเพื่อจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพในสักวันหนึ่งและจะได้มีเงินเข้ามาเลี้ยงดูครอบครัวให้สบายขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องอดๆอยากๆอีกต่อไป ในปี สองพันหก ซึ่งตรงกับฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบแปด พอดีนะครับที่จัดขึ้นที่เยอรมนีในตอนนั้นเนี่ยเด็กชายลิซันโดนะครับมีอายุแค่ แปด ขวบเท่านั้นซึ่งแน่นอนครับว่าการแข่งขันฟุตบอลระดับชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดวนเวียนมาถึงเนี่ยชาวอาร์เจนไตน์ทุกคนต้องนั่งเกาะขอบจอรอเชียร์ทีมที่รักอยู่แทบทุกคนแน่นอนซึ่งลิซันโดมาร์ติเนซก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเขาตามเชียร์ทีมชาติของเขาเองเนี่ยนะครับทุกนัดโดยสตาร์ของทีมในชุดนั้นเนี่ยก็คือคาร์ลอสเตเวสครับอดีตผู้เล่นของทัพผีแดงซึ่งในทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยเตเวสโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากๆซึ่งตรงนี้นี่แหละครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆอาร์เจนตินาหลายๆคนรวมถึงลิซานโดมาร์ติเนสด้วยลุกขึ้นมาเตะฟุตบอลอย่างจริงจังมากขึ้นเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ติดทีมชาติไปแข่งฟุตบอลโลกอย่างที่รุ่นพี่ในทีมชาติเคยทำกันได้มาก่อน แต่ถ้าหากเราจะถามถึงไอดอลสักหนึ่งคนของลิซันโดแล้วล่ะก็นะครับคนคนนั้นไม่ใช่คาร์ลอสเตเวสครับแต่กลายเป็นแกเบรียลไฮเซ่ต่างหากนะครับปราการหลังที่ในขณะนั้นเนี่ยเล่นให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ด้วยนะครับและเล่นตำแหน่งเดียวกับเขาด้วยไม่รู้ว่านี่จะเป็นบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าที่ในปัจจุบันนะครับเจ้าตัวก็ย้ายมาเป็นผู้เล่นปีศาจแดงเหมือนกับไอดอลในวัยเด็กของเขา มาร์ติเนซเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพให้กับทีม Newell's Old Boys เป็นทีมแรกนะครับ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับดีเฟนซ่าในลีกอาร์เจนตินาเช่นเดียวกัน และด้วยฟอร์มที่โดดเด่นเกินวัยของเขาครับ เขาก็ถูกอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซื้อตัวมาร่วมทีมในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ครับ ซึ่งเป็นการย้ายมาเล่นในลีกยุโรปครั้งแรก ทั้งๆที่เจ้าตัวเนี่ยอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับหนุ่มน้อยจากอาร์เจนไตน์คนนี้เลยครับ เพราะเขาสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมได้โดยใช้เวลาไม่นาน ในช่วงการเปลี่ยนแปลงทีมของแมนยูไนเต็ดนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ก็ได้เข้ามาคุมทีมแทนที่ของราฟลังนิกนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป็นแค่กุนซือขัดตาทัพเท่านั้น เป็นเรื่องปกติครับที่ผู้จัดการทีมที่ย้ายเข้ามาคุมทีมใหม่เนี่ยมักจะติดผู้เล่นที่ตัวเองเคยใช้งานกับทีมเก่ามาร่วมงานกันอีกครั้ง ในกรณีของเอริกเทนฮากกับลิซานโดมาร์ติเนซก็เช่นกันครับ โดยทั้งสองคนเนี่ยร่วมงานกันครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นเนี่ยเอริกเทนฮากเพิ่งจะคุมทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้เพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้นนะครับ ตัวของเขาเองครับก็เห็นจุดอ่อนในเกมรับของทีม บวกกับสิ่งที่เทนฮากมักจะทำอยู่เสมอๆนะครับ ก็คือการปั้นและให้โอกาสดาวรุ่ง นั่นจึงทำให้เทนฮากเลือกที่จะคว้าตัวปราการหลังดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาที่มีชื่อว่าลิซานโดมาร์ติเนซมาร่วมทีมด้วยค่าตัวราวๆ เจ็ดล้านยูโร มาร์ติเนซโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับอาแจ็กภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากนะครับ สไตล์การเล่นที่ดุดันไม่เกรงใจใคร นั้นเป็นที่ถูกใจของเอริกเทนฮากเป็นอย่างมาก จนเขาได้รับฉายาจากแฟนบอลและเพื่อนๆร่วมทีมว่า The Butcher นะครับหรือนักเชือดแห่งอาร์เจนไตน์ซึ่งมาจากความแข็งแกร่งดุดันและทุ่มเทแบบเกินร้อยในทุกนัดของเขานั่นเอง นอกจากความสามารถในเกมรับแล้ว การวางบอลยาวที่แม่นยำก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นและเป็นอาวุธสำคัญของตัวเขานะครับ ซึ่งเป็นแนวทางการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ที่ผู้เล่นเกมรับจำเป็นจะต้องมีทักษะในการจ่ายบอลที่ดี เพื่อที่จะสามารถบิวอัพฟุตบอลจากหน้าปากประตูของตัวเองขึ้นไปได้ และสิ่งที่หลายๆคนมักจะพูดถึงเขานะครับ คือความอเนกประสงค์ของเขา ตอนสมัยที่เขาเล่นให้กับอาแจ็กในปีแรกเนี่ยครับเขาถูกเอริกเทนฮากดันขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับด้วยในบางนัดนะครับ ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ นอกจากเซนเตอร์แบ็กและมิดฟิลด์ตัวรับแล้วเนี่ยลิซันโดยังเคยถูกจับให้ไปเล่นเป็นตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งซ้ายอีกด้วย หรือแม้แต่ฟูลแบ็กฝั่งขวาในยามที่ทีมขาดแคลนผู้เล่นนะครับ ตัวเขาก็เคยทำมาแล้ว จะเห็นได้ว่าความยืดหยุ่นในการลงเล่นในตำแหน่งต่างๆของลิซันโดมาร์ติเนซเนี่ยมีค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ และเขาเองก็มักจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกตำแหน่งที่โค้ชส่งลงเล่น จึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ครับที่เขาจะเป็นตัวเลือกแรกๆของเอริกเทนฮากที่ขอหนีบมาใช้งานต่อที่โอลด์แทฟฟอร์ด ความทุ่มเทเกินร้อยของ The Butcher นะครับคือสิ่งที่แมนยูขาดหายมานานครับช่วงหลังๆครับทีมของพวกเรามักจะขาดหายผู้เล่นที่กระหายชัยชนะและทุ่มเทเกินร้อยแบบนี้มาพักใหญ่แล้วนะครับนักเตะ hard man อย่างรอยคีน เนมันจาวิดิตหรือแม้แต่แกเบรียลไฮเซ่ไอดอลของลิซันโดเองเนี่ยมักจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทำทีมของเราอยู่แล้วนะครับแต่ในช่วงหลังเนี่ย สี่ห้า ปีที่ผ่านมาแมนยูขาดผู้เล่นที่มีจิตวิญญาณแบบนี้ครับและลิซันโดเนี่ยก็คือคำตอบของเทนฮากครับที่จะมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับให้ทัพผีแดง ในช่วงแรกๆครับหลายคนก็มักที่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องความสูงของเขาครับเนื่องจากลิซันโดมาร์ติเนซเนี่ยมีส่วนสูงแค่เพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเท่านั้นซึ่งถือว่าตัวเล็กมากนะครับสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ยิ่งการเล่นลูกกลางอากาศกับผู้เล่นตัวสูงๆใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยอาจจะไม่ไหวหรือเปล่านะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นปัญหาจริงๆเพราะในสองเกมแรกของฤดูกาลนะครับที่เราเจอทั้งไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยลูกกลางอากาศหรือการเปิดบอมให้ผู้เล่นตัวใหญ่ๆเข้าไปค้ำกับมาร์ติเนซเนี่ยสร้างปัญหาให้กับเขามากๆแต่นั่นนะครับก็คือเป็นช่วงที่เขาเองกำลังปรับตัวกับทีมใหม่อยู่ด้วยนะครับเนื่องจากเพิ่งมาร่วมทีมกับเราได้ไม่นานหลังจากนั้นพอเริ่มจับจังหวะได้นะครับมาร์ติเนซกับลูกกลางอากาศเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไปเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมาร์ติเนซเป็นผู้เล่นที่เล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับความสูงของเขาส่วนสูงที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนของเขาเนี่ยครับแต่เขากลับมีการเทคตัวแย่งชิงจังหวะโหม่งที่ยอดเยี่ยมตามสถิติเนี่ยบ่งบอกว่าเขาทำได้ดีกว่าแฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมของเราอีกด้วยนะครับนั่นยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าการเล่นของมาร์ติเนซเนี่ยไม่ได้มีดีแค่พละกำลังอย่างเดียวนะครับแต่ยังมีมันสมองของฟุตบอลที่ดีอีกด้วย มาร์ติเนซก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยผนึกกำลังจับคู่กับราฟาเอลวารานได้อย่างลงตัวมากๆช่วยสร้างความเสถียรในเกมรับให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ที่กำลังจะแข่งขันขึ้นนะครับ มาร์ติเนซเองก็ถูกลีโอเนล สกาโลนีเรียกตัวมาติดทีมชาติชุดใหญ่เพื่อไปลุยทัวร์นาเมนต์ระดับชาติรายการนี้ด้วย มาร์ติเนซอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากในฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับแต่ก็มีส่วนร่วมกับทีมในการลงเล่นเป็นตัวจริงไปทั้งหมด สอง นัดจาก ห้า นัดที่ได้ลงแข่ง ช่วยทีมเก็บชัยชนะได้ทั้ง สอง นัดที่เขาลงเล่น นั่นก็คือนัดที่ชนะเม็กซิโก สองประตูต่อศูนย์ และนัดที่ชนะจุดโทษเนเธอร์แลนด์ผ่านเข้ารอบเข้าไปได้ และอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าทัพฟ้าขาวก็ฝ่าฟันทุกทีมจนไปถึงนัดชิงกับฝรั่งเศสครับ ก่อนที่จะชนะในการดวลจุดโทษคว้าแชมป์โลกสมัยที่สามมาครองได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าลิซันโดนะครับจะไม่ได้เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติในครั้งนี้ขนาดนั้นนะครับ แต่เขาเองอ่ะก็ทำตามความฝันของตัวเองในวัยเด็กได้สำเร็จแล้ว ที่อยากจะลงแข่งให้กับทีมชาติในบอลโลกสักครั้งนะครับ เหมือนที่คาร์ลอสเตเบสและแกเบรียลไฮเซ่ไอดอลของเขาเคยทำได้ แต่สำหรับของลิซันโดนะครับเขาสามารถคว้าแชมป์โลกได้ทันทีตั้งแต่ฟุตบอลโลกครั้งแรกของเขาพร้อมทั้งกับเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนที่ห้าที่เคยคว้าแชมป์โลกได้ในขณะที่ค้าแข้งอยู่กับทีมอีกด้วย หลังจากช่วยทัพฟ้าขาวคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ตัวเขาเองก็กลับมาช่วยทีมปีศาจแดงอีกครั้งในเกมที่แมนยูเนี่ยครับบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซโดยในเกมนั้นเนี่ยทีมของเรานะครับโดนตีเสมอในนาทีสุดท้ายแบบน่าเสียดายมากๆนะครับจากลูกฟรีคิกของโอริเซ่ ซึ่งลิซานโดมาร์ติเนซนะครับเจ้าตัวก็ออกอาการผิดหวังเป็นอย่างมากครับเนื่องจากเพิ่งกลับมาเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมนัดแรกแต่ไม่สามารถช่วยทีมคว้าชัยชนะได้เจ้าตัวจึงมีความตั้งอกตั้งใจมากๆนะครับในนัดที่จะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซอีกครั้งในวันเสาร์ที่ผ่านมาที่จะล้างแค้นและพาทีมคว้าชัยให้สำเร็จจนได้ และดราม่ามากมายในเกมในบ้านกับพาเลซนะครับจังหวะชุลมุนของชลุปกับแอนโทนี ใบแดงสุดงงของคาเซเมโร่รวมถึงการตัดสินของกรรมการแบบที่แฟนผีเนี่ยต้องเอามือกุมขมับทั้งสองข้างเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยหลังจากที่คาเซเมโร่โดนไล่ออกไปในนาทีที่เจ็ดสิบนั่นก็คือเกมรับของทีมนะครับที่ยวบลงไปแบบเห็นได้ชัดจนงานหนักเนี่ยต้องมาตกถึงมือลิซันโดมาร์ติเนซที่ต้องคอยช่วยปัดกวาดเคลียร์บอลอันตรายในจังหวะสุดท้ายช่วยทีมแบบนับครั้งไม่ถ้วนนะครับทำให้ตัวเขาเองได้รับโหวตเป็น Man of the Match ในเกมเมื่อวันเสาร์กับพาเลซที่ผ่านมาด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของลิซันโดมาร์ติเนซกองหลังร่างเล็กที่เล่นได้แบบดุดันไม่เกรงใจใคร ในช่วงที่คาเซเมโร่จะขาดหายไปถึงสามเกมนะครับพวกเราเชื่อว่ามาร์ติเนซเนี่ยจะเพิ่มดีกรีความดุดันให้มากขึ้นครับเพื่อทดแทนเกมแดนกลางที่ขาดหายไปของพี่เกษมเพราะอย่างน้อยนะครับ The Butcher คนนี้นี่แหละที่จะคอยปกป้องเพื่อนๆและคุ้มกันเกมรับแบบทุ่มสุดตัวไม่กลัวตายตามสไตล์ของนักเชือดแห่งอาร์เจนติน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมแอดมินปูลาไปก่อนสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ